ลูกไส้นี่บ่อุ้ยเขาเพิ่นพี่น้องเนาะพอพันยักษ์พี่น้องพ่อพันใหญ่ยักษ์เก้าหมื่นบ่ เก้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพัน ยาวพี่น้องเนาะโตประคอข้อประเฉียงของแท้เขาเพิ่นพี่น้องเนาะเขาเพิ่นอุ้ยสุดยอดเลย เก้าหมื่นเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ พอคุ้มฝูงได้เลยพอพันธุ์ อารับผสมน้ำบานเฮาได้เลยเนาะโตบักใหญ่เก้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้เวียดให้เท่าใดแล้วลูก
เวียด เวียดให้แปดเจ็ดครับ
โอ้ยาวดิพี่น้องนี่คือเนื้อเต็มเต็มเลยเนื้อหลายพี่น้องเป็นควายยาวควายยักษ์ รุ่นยักษ์รุ่นเบิ่ม แปดอ่ะเก้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรลูกสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่น้องบ้านสมหวังชาแนลมาแล้วพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องออกรับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรมื้อนี้คือคักพี่น้องเนาะตลาดเบิงคนคือคักได้พี่น้องแต่ว่าควายเหลือหน่อยแล้วพี่น้องเนาะราคาสิเป็นไงค่อยรับชมเนาะบ้านสมหวังอ่าชาแนลเฮาสี่ผ้าพี่ผ้าน้องรับชม โอ้เหลือคู่เดียวนี่ล่ะเหลือคู่เดียวเหลือแต่ของห่างเพิ่นว่า สองสองเปิดเปิดไว้ บ่ทันลดบ่ทันลดบ่เฮ้อ โอ้หมื่นแปดก็สิขายพี่น้องเอ้ยมาซื้อย่ามนี่พี่น้องเนาะ เฒ่าแก่เพิ่นคิดฮอดบ้านล่ะ สองหนึ่งแปดก็สิขายเพิ่นว่าสองตัวเด้พี่น้องเนาะหนึ่งแปดก็สิขายเพิ่นว่านอกนั้นเพิ่นได้กำไรเหลือเฟือแล้วมื้อนี้เพิ่นว่า โอเคสิบแปด ต่อรองได้อยู่บ่สิบแปด นิดนึงนิดนึงอย่าต่อไปกว่านี้เถอะเพิ่นว่ามันเบิดแล้วมันเบิดแล้วเพิ่นว่าอ่ะ ผมทายให้ละเอียดละเอียดละเมื่อเช้าพี่น้องสองสองเปิดเปิดไว้เดี๋ยวนี้เหลืออยู่หนึ่งแปดพี่น้องแม่ลูกลูกแม่แม่เพิ่นพี่น้องมาตะวันเหลืออยู่โคมเดียวอ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดแปดครับ หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดแปดสามเจ็ด
โอเคเสียเบิร์ดจากศรีสะเกษผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดจะเอาจากสุรินทร์เนี่ยบอกผิดแล้วผิดแล้ว โอเคโอเคเอาสิบแปดเนาะต่อรองได้จักหน่อยพี่น้องเนาะเอารถมาใส่เอาเลยเออขี้ข้านเรียกแล้วอาจารย์ว่าโอเคอ่ะพ่อกันไหมอาทิตย์หน้าขอบคุณหลายๆมันหมานครับผมพ่อใดเดี๋ยวเอาไม้พอพูดพอพูดเอาไม้ ตัวนี้สิบเอ็ดหาเอาสิบเอ็ดซื้อๆเนาะหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คู่นี้สิบสองหาร้อยเนาะสิบสองหาร้อยของพูดเพื่อนพี่น้องเนาะสองตัวสิบสองห้าร้อยตัวเดียวสิบเอ็ดห้าร้อยเอาขออนุญาตเบอร์โทรพูด
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
หกสองสี่สาม
หกสองสี่สามผู้ใดสนใจกระโทรมาต่อรองเพื่อนใดพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผม ว่าจังไดหอยเติงเข้าบาทนี่
ครับผม
สุดแม่ลูก
แม่ลูกครับลูกแม่
ลูกลูกแม่ป้าโทลูกเหลืองอุยหุยกำลังกินนมอยู่
แม่นครับ
ตัวบ่ได้
ตัวบ่ได้ครับ
มันกำลังกินนมตัวบ่ได้เลยแม่โค้งสร้างได้เลยร้อยสามสิบห้าบวกลบนี่แม่เพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้แม่นอยู่บ่ตัวนี้
บ่แม่นครับของของของผมครับของผม
ตัวนี้บ่แม่โอ้นี่ของผู้ตัวนี้ตัวนี้
ลูกแรกครับ
เท่าไหร่นี่ตัวนี้
หมื่นห้าพันห้าครับ
โอ้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยของผู้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ โอ้นี่ของผู้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเอาเบอร์โทรพูดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยของเสียเติงอยู่นี่บาทนี่เสียเติงแม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่ครับ
เปิดไว้จังไหน สามสิบสองเปิดเปิดไว้นี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกเพิ่นงามงามลูกสาวงามเนาะลูกสาวสวยเลยสามสิบสองเสีย
ลูกลูกเบิ้มมาครับผม
โอ้นี่เขาว่าลูกเบิ่มพี่น้องนี่กำลังกินนมอยู่ตัวบ่ได้กำลังกินนมเนาะโอเคเลยอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สองห้าสี่หก
สองห้าสี่หกผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆหมานครับผม แต่ขายจากตัวแล้วมั้ย
ยังครับยัง
ยังอยู่โอเคอ่ามันหมานครับผม ควายแม่ลูกงามงามพี่น้องลูกสาวงามงามแม่งามลูกสาวงามข้องห้อยบ่ครับนี่ บ่แม่นบ่ ใส่ของผู้ใดก่อน
ถามผู้เสือ
โอ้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 แม่สาวหน่อย กำลังกินนมอยู่พี่น้องแม่เพิ่นงามงาม แม่ก็งามลูกสาวก็งามพี่น้องเดี๋ยวผมถ่ายทำเดี๋ยวผมสิไปถามเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นเปิดไว้ ฮู้บ่เพิ่นเปิดไว้เท่าใดลูก โอ้ ของลูกชายนี่บ่อุ้ยเขาเพิ่นพี่น้องเนาะพ่อพันธุ์ยักษ์พี่น้องพ่อพันธุ์ใหญ่ยักษ์เก้าหมื่นบ่ เก้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้เอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ยาวพี่น้องเนาะโตประคอข้อประเฉียงของแท้เขาเพิ่นพี่น้องเนาะเขาเพิ่นอุ้ยสุดยอดเลย เก้าหมื่นเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ พอคุ้มฝูงได้เลยพ่อพันธุ์ อารับผสมน้ำบานเฮาได้เลยเนาะโตบักใหญ่เก้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้เวียดให้เท่าใดแล้วลูก
เวียด เวียดให้แปดเจ็ดครับ
โอ้ยาวดิพี่น้องนี่คือเนื้อเต็มเต็มเลยเนื้อหลายพี่น้องเป็นควายยาวควายยักษ์ รุ่นยักษ์รุ่นเบิ้ม แปดอ่ะเก้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรลูกชาย เพิ่น
ต้องถามเถ้าแก่เพิ่นเลยครับ
โอ้นั่นบ่พูดพูดว่านั่นแหล้วเนาะโอเคเก้าเนาะตัวนี้เนาะเก้าหมื่นคู่นี่บ่ฮู้บ่ลูกคมนี่ บ่ฮู้เนาะเดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเนาะแม่ลูกลูกชายงามผมทายไว้เด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปถามเฒ่าแก่เพิ่นเพิ่นว่าเดี๋ยวสิย่างไปหาเฒ่าแก่เพิ่นทางเพิ่นเวียดกำลังมาต่อรองเพิ่น งามๆนะสองตัวเพิ่นถือไว้สิเท่าใดมาเบิ่งพี่น้องเนาะเพิ่นถือไว้ สองตัวตัวเมียทั้งสองแม่สาวตัวหนึ่งห้อยเวียดกำลังพิจารณาเพิ่นอยู่ ห้อยเวียดกำลังพิจารณาทั้งสองตัวอ่ะเบิ่งเวียดกำลังพิจารณา เวียดกำลังพิจารณาว่าราคาน่าจะไปได้เท่าไหร่เพิ่นว่า พิจารณา อ่าพิจารณาเบิ่งอ่ะคืออย่างนี้เฮาเปิดเท่าไหร่ลูกนี่เฮาเปิดเท่าไหร่ ห้าสิบห้าสองตัวพี่น้องเนาะห้าสิบห้าแม่นบ่สองตัวตัวนี้งามงามพี่น้องตัวนี้งามเป็นแม่สาวงามงามห้าสิบห้าสองตัวเพิ่นเปิดใส่กันเป็นคู่พี่น้องเนาะแต่ว่าตัวนี้สวยแหละแล้วพี่น้องเป็นควายควายงามควายสายเลี้ยงงามๆพี่น้องเนาะตัวตันจือลือเลยแม่ลูกเท่าไหร่ลูกตัวนั้น แม่ลูกตัวนั้นเท่าไหร่
บ่จักคือกันครับของเขาเจ้าเพิ่นว่าห้าหมื่นเท่าใดล่ะครับ
โอ้ห้าหมื่นกว่าโอ้เห็นหมอนั่นสี่มานี่วานทางนี้ <laughs> เต่าแก่ของเต่าแก่เพิ่นว่าซั่น <laughs> โอเคอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นตัวนี้
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดห้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้ตัวนี้งามโดยเฉพาะตัวนี้น่าสนใจเลยพี่บ่ได้เดี๋ยวเอาไม้พอพูดพอพูดเอาไม้ ตัวนี้สิบเอ็ดหาเออสิบเอ็ดซื่อๆเนาะหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คู่นี้สิบสองห้าร้อยเนาะสิบสองห้าร้อยของผู้อุดเพื่อนพี่น้องเนาะสองตัวสิบสองห้าร้อยตัวเดียวสิบเอ็ดห้าร้อยเอาขออนุญาตเบอร์โทรพูด
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์สามแปด
ศูนย์สามแปด
หกสองสี่สาม
หกสองสี่สามผู้ใดสนใจกระโทรมาต่อรองเพื่อใดพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผม ว่าจังไดหอยเติงเข้าบาทนี่
ครับผม
สุดแม่ลูก
แม่ลูกครับลูกแม่
ลูกลูกแม่ป้าโทลูกเหลืองอุยหุยกำลังกินนมอยู่
แม่นครับ
ตัวบ่ได้
ตัวบ่ได้ครับ
มันกำลังกินนมตัวบ่ได้เลยแม่โค้งสร้างได้เลยร้อยสามสิบห้าบวกลบนี่แม่เพิ่นพี่น้องเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้แม่นอยู่บ่ตัวนี้
บ่แม่นครับของ
ตัวนี้บ่แม่นโอ้นี่ของผู้ตัวนี้ตัวนี้
ของพ่ออูดครับ
ลูกแรกครับ
เท่าไหร่นี่ตัวนี้
หมื่นห้าพันห้าครับ
โอ้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยของผู้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ โอ้นี่ของผู้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเอาเบอร์โทรผู้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยของเสียเติงอยู่นี่บ้านนี่เสียเติงแม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่ครับ
เปิดไว้จังไหน
เปิดไว้สามสองครับผม
สามสิบสองเปิดเปิดไว้นี่ลูกเพิ่นพี่น้องลูกเพิ่นงามงามลูกสาวงามเนาะ
แม่นครับ
ลูกสาวสวยเลยสามสิบสองเสีย
ลูกลูกเบิ้มมาครับผม
โอ้นี่เขาว่าลูกเบิ่มพี่น้องนี่กำลังกินนมอยู่ตัวบ่ได้กำลังกินนมเนาะโอเคเลยอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สองห้าสี่หก
สองห้าสี่หกผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆมันครับผม แต่ขายจากตัวแล้วมันนี่
ยังครับยัง
ยังอยู่ <laughs> โอเคอ่ามันหมานครับผม
สองเจ็ดแปดหนึ่ง
เอาไหมกันนะหอยนิด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
สองเจ็ดแปดหนึ่ง
สองเจ็ดแปดหนึ่งผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดพี่น้องบักผู้น้อยสิบสี่ห้าร้อยเนาะเปิดเปิดไว้เนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม
ไปไว้อาจารย์ ได้มาแล้ว
อ่ะตัวนี้เท่าไหร่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพัน โอ้ควายแม่ตัวนี้โอ้สวยเลยสองหมื่นห้าพันสวยของหอยเวทเพื่อนพี่น้อง
มันงาม
สองหมื่นห้าพันงามอีหลีเลยสวยของเพื่อนอีหลีพี่น้องสองหมื่นห้าพันสวยมากไม่สูงแต่สวยพี่น้องแง่ว่าลาดต้นโตดีดีเนาะหอยเวทเนาะต้นโตดีงามดีเบื้องหน้าเพื่อนพี่น้องหน้าดีสวยดีพี่น้องเนาะต้นโตได้เลยพี่น้องเนาะสองหมื่นห้าพันงามท้ายเพิ่น ง่าว่าลาดเลยพี่น้องเนาะสองหมื่นห้าพันเอาเสียเวทขออนุญาตเบอร์โทร ศูนย์เก้าสาม สี่สี่หนึ่ง แปดเก้าเก้าศูนย์ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆมันครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่น้องบ้านสว่างชาแนลผ้าแล้วพี่น้องบ้านสว่างชาแนลผ้าพี่ผ้าน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรวันนี้คึกคักพี่น้องยามแลงวันนี้คึกคักควายเขาบ่หลายแต่ว่าคนคึกคักพี่น้องมาซื้อมาขายกันหลายห้อยเวียดจมมั่มม่อมพี่น้องเนาะว่าบ่ใครได้ขายเนาะพี่น้องพูดอ่ะ ว่ามันแพงว่าควายแพงก็แพงจริงพี่น้องเนาะแพงขึ้นจริงราคาสิ่งใดมาชมกันคุณน้องมีแตะเวียดพี่น้องมีแตะเวียดเต็มเลยพี่น้องเวียดเข้ามาเยอะปานนั้นว่าบ่เข้ามานะพี่น้องเนาะมาเปิดคลิปกับเพิ่นผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านสว่างชาแนลเฮานะพี่น้องเนาะมาเปิดคลิปกับควายงามเพิ่นสวัสดีครับ ผู้หนึงแม่หนึงบ่ฮือหรือแม่เบิดโอ้แม่เบิดพี่น้องแม่เบิดผู้เบิดแม่เหลือแต่แม่ <laughs> อันนี้มาเบิ่งควายหน่อยงามก่อนพี่น้องเนาะตัวนี้ไม่ใหญ่แต่สวยพี่น้องเนาะต้นโตเพิ่นพี่น้องสวยสวยเปิดไว้ ตัวนี้ สองหมื่นหนึ่งพันได้พี่น้องต้นนี้สองหมื่นหนึ่งพันเป็นควายงามพี่น้องสวยมากต้นโตสีสันได้เลยหางเพิ่นพี่น้องแข้งขาได้เลยสองหมื่นกับหนึ่งพันเป็นควายเลี้ยงพี่น้องควายสายเลี้ยงแม่สาวน้อยสวยๆพี่น้องสองหมื่นกับหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองบาทนี้แม่ใหญ่ขึ้นมาเหลืองอุยหุยบาทนี้ เท่านี้เท่าไหร่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพี่น้องอันนี้ใหญ่เด้พี่น้องสูงร้อยสามสิบ สามบวกลบเลยพี่น้องสามสิบสามบวกลบผมประมาณเอาท้ายเพิ่นเต็มสีเหลืองอุยหุยอัตลักษณ์ได้เลยพี่น้องเป็นควายงามพี่น้องเป็นควายงามอัตลักษณ์แข้งขาหน้าตาเพิ่นได้เลย เป็นควายงามอายุก็อย่างจะน่าจะสองได้แล้วอายุเนาะตัวนี้เนาะตัวนั้นจึงสิบปีกว่าๆพี่น้องเนาะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยตัวนั้น สองหมื่นกับหนึ่งพันเนาะโอเคเลยสองตัวสองแม่สาวงามเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองให้เอาไปเลี้ยงพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงควายสองตัวนี้ตอบโจทย์ได้สองตัวนี้ตอบโจทย์ได้พี่น้องเนาะบ่ฮู้เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์แปดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ ห้าเก้าเจ็ดสี่ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดพี่น้องสองแม่สาวสวยๆ ตัวหนึ่งสองหมื่นหนึ่งพันตัวหนึ่งสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยตัวนี้ดำตัวนั้นเหลืองเนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นตาเลี้ยงทั้งสองตัวพี่น้องเนาะอ่ะอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย อย่างไปหาพออุดพี่น้องเนาะพอหูว่าพอ พออุด ลูกหลาขออนุญาตครับอ่าเฮาเปิดเจ้าบาท เปิดเจ้าบาทครับนี่
เปิดหกสิบห้าร้อย
หกพันห้าร้อยหกพันห้าร้อยผูหน่อยเพิ่นพี่น้องหกพันกับห้าร้อยผูน้อยกำลังขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องเอาไปต่อเติมเอาไปเติมเนื้อเติมหนังเป็นสายขุน โค้งสร้างได้พี่น้องโค้งสร้างได้เพียงแต่ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง อ่าตัวนี้แยกมาคนละบอนแม่ลูกกันเด้เนาะลูกเนาะบ่แม่นตัวนี้แยกมาต่างหากแต่ว่าตัวนี้หุ่นได้เลยพี่น้องโค้งสร้างได้หกพันห้าร้อยควายบ่หน่อยเด้พี่น้องแต่ว่าจอยนิดนึงขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเป็นตาไปต่อยอดได้พี่น้องเนาะหกพันกับห้าร้อยเนาะตัวนี้เนาะพี่น้องอ่ะ อ่ะตัวแม่เดี๋ยวเพิ่นกำลังต่อรองอยู่พี่น้องเนาะตัวแม่กำลังต่อรองกันอยู่ตัวนี้หกพันห้าร้อยซื่อๆพี่น้องตัวนี้ อ่ะแม่เท่าไหร่ก็ละลูกแม่มัน
แม่มันสองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่พันเนาะบ่เป็นแม่ผมผมก็บอกผิดแม่ใหญ่นั่นสองหมื่นสี่พันผู้น้อยนี่หกพันห้าร้อย สองหมื่นสี่พันนะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะอ่ะเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ น่าจะได้กันเพิ่นกำลังมักอยู่ อ่ะมีเบอร์โทรบ่ลูกขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสามสอง
ศูนย์เจ็ดสามสองมาตรใส่ให้ลูก
มาแต่ศรีเกษครับ
ศรีสะเกษเนาะพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองไปได้หกสิบห้าพี่น้องเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังสายขุนได้เลยพี่น้องเนาะโอเคขอบคุณหลายๆลูกมันๆตัวนี้สองสี่เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะอ่ะห้อยนิดสวัสดีครับ ได้มาจากบาทห้อยนิด
สวัสดีครับ
สิขายไปจากบาท
สิขายไปหมื่นสี่พันห้า
หมื่นอะไรมานี่
แต่ว่าสี่สี่สิบห้าร้อย
โอ้ อืม
สูสีของเราสงสารผู้ซื้อผู้ไปหาต่อที่เบิด
เบิ้ลเบิดเนาะราคาขายได้
ตัวมันเป็นตัวผู้
เออตัวผู้ อันนี้ต้นนี้ผู้หรือแม่ตัวนี้ ตัวผู้ตัวผู้ได้พี่น้องตัวนี้ตัวผู้ควายผู้งามโอ้ยควายแม่สาวตัวนี้แม่สาวเปิดไว้จังได
โมเมนต์ตัวนี้ครับ
สองแปดเป็นแม่สาวงามพี่น้องแม่สาวงามงามสองหมื่นแปดพันเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นแปดพันพี่น้องใหญ่ยาวงามต้นโตดีเป็นแม่สาวเด้พี่น้องเนาะ เป็นแม่สาวสูงร้อยสามสิบเจ็ดได้สามสิบแปดบวกลบเลยพี่น้องเนาะโดยประมาณ สองหมื่นแปดพันเพิ่นเปิดไว้งามของเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นควายแม่สาวสวย งาม แข้งขาต้นโตดีเบิดท้ายดีเบิดพี่น้องเนาะเป็นควายงามเพิ่นสีสันนี่รับรองเลยรับประกันความสวยดาวเด่นมื้อนี้ได้เลยพี่น้องเนาะยาวอาลาดพี่น้องงามเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้สองแปดเนาะ โอเคอ่ะ เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่
จำบ่ได้ครับ
เพิ่นจำบ่ได้เนาะ
ของพญาแต้ก็ได้
โอ้เอาของพ่อใหญ่แตะเออบ้านเดียวกันสะพือน้ำพ่อใหญ่แตะเด้อพี่น้องเนาะเบอร์โทรเดี๋ยวผมสิบอกไว้ในคลิปอีกเทื่อนึงสองแปดเพิ่นเปิดไว้ราคาเอาไปหนาเอาไปเลี้ยงตัวนี้ขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผม อ่ะว่าสิเบิ่งเสียแหกเสียแหกได้จักตัว เหลือสองสองตัวเปิดจังได สี่หยัง สี่หกสองตัวพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งก้นให้ หอยแหก สี่สิบหกสองตัวของหอยแหกเพิ่นพี่น้องของเสียแหกเพิ่นเป็นควายเนื้อเพิ่นว่าควายตันของเพิ่นอีหลีตัวเป็นเนื้อตันอีหลี อันนี้แม่สาวว่าแม่นบ่ แต่ว่าตีเป็นเนื้อเพิ่นว่าสี่สิบหกสองตัวเป็นแม่สาวงามงามพี่น้องงามของเพิ่นอยู่เด้พี่น้องเป็นเลี้ยงได้พี่น้องตัวนี้น่าจะเลี้ยงได้สี่สิบหกสองตัวควายหอยแหกเพิ่นเพิ่นเปิดไว้สี่สิบหกสองตัวอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรหอยแหก ศูนย์เก้าสอง เออศูนย์หกสอง สี่แปดห้า สี่เก้าสี่ศูนย์เสียแหกจาก ร่องน้ำคุณตะการพืชผลบุราชธานีสี่สิบหกสองตัวเพิ่นเปิดไว้เป็นแม่สาวตัวหนึ่งแม่แยกลูกตัวหนึ่งงามๆทั้งสองตัวอ้าวมันหมานเสียแหกขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะอย่างต่อพี่น้องเพิ่นฉีดกันแล้วพี่น้องตัวนี้ เพิ่นฉีดไปแล้ว ตัวงามนี่เหลือเท่าไหร่เนาะเพิ่นฉีดไปละ เพิ่นขายกันไปเท่าไหร่ตัวนี้ อืมอ่ะเพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องง่วงควายงามเพิ่นของเฮาเปิดจังไดครับนี่ สามห้าเป็นแม่สาวเนาะ แม่สาวงามงามสามสิบห้าเพิ่นเปิดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องงัวควายใหญ่เพิ่นเป็นงัวควายสายพัฒนาพี่น้องเนาะใหญ่ตันขนาดพี่น้องเบิ่งติล่ะสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสามสิบแปดเป็นควายสายพัฒนาเพิ่นสามสิบห้าเป็นควายงามเลยพี่น้องเป็นควายงามสามหมื่นห้าพันเพิ่นเปิดไว้งามอีหลีพี่น้องเนาะเป็นควายเลี้ยงสายเลี้ยงสายเลี้ยงนี่เวียดเพิ่นจะบ่สนใจพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นสายเนื้อเวียดเอาเลยพี่น้องเนาะเวียดงามเพิ่นจะเอาสายเนื้อแต่ว่าตัวนี้เป็นสายเลี้ยงพี่น้องเนาะ บ่ทันท้องตัวครับ ยังเป็นแม่สาวอยู่เนาะ แม่สาวอยู่พี่น้องเนาะสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะน่าสนใจหนาไปเลี้ยงเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ครับ โอ้มาจากไส อำนาจเจริญเนาะอำนาจเจริญควายงามอำนาจเจริญโตบักใหญ่พี่น้องเนาะงามของเพิ่นอีหลีสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะโอเคเลย อ่ะ เท่าไรเท่าไรตัวนี้เท่าไร ขายไปเท่าไร
Ờ,
ฮะ
hụt phần đi cứ mua cái.
เพิ่นขายไปแล้วเนาะนั่น
Đây cũng cả thún, tôi đây cả thún, hụt phân cả thún, cả phân cả thún.
อืม อืม
Đầy mất không?
จักบาทสรุปแล้วจักบาท
ห้าสิบเอ็ดร้อย ไม่ว่าสองห้าสิบเอ็ดนี่ไป
พยาบาลมาแล้วบ่
ขายบ้างกันนะ
มาแล้ว
ขายไม่ลูก
โอ้ขายแล้วขายแล้วแต่เช้าโอเค
มันเงินมาหกพันบ่ขาย
อ่า <laughs> เบิ่งบรรยากาศไปเบิ่งควายใหญ่ตัวนี้เพิ่นสิสะดวกบ่เนาะพี่น้องเนาะควายใหญ่ควายยักษ์บักผู้ใหญ่เวียดคือบ่สนใจเนาะตัวนี้มาเบิ่งราคา สวัสดีครับขออนุญาตครับผมสะดวกบ่เนาะเปิดจังไดตัวใหญ่ๆเฮา
แปดหมื่นครับ
แปดหมื่น บาทเป็นสายพอพันธุ์บักใหญ่พี่น้องเบิ่งวงเขาหน้าเขาเพิ่นพี่น้องกว้างสายพอดังสายดังแน่นอนเพิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องเนาะสูงอยู่ประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบ บวกเนาะห้าสิบ บวกเลยพูดอะสูงเด้อพี่น้องสูงใหญ่แข้งขาใหญ่ตนโตเพิ่นพี่น้องเป็นพ่อพันธุ์ เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้องเนาะโอ้ยใหญ่ควายใหญ่เป็นพี่น้องแข้งขาบ่ต้องห่วงพี่น้องเนาะ โอ้น่าจะถึงหนึ่งร้อยหกสิบพี่น้องสูงเด้สูงหนึ่งร้อยหกสิบได้นี่เพิ่นวัดตรงนี้พี่น้องวัดตรงไหล่สูงเขาใหญ่ บักพร้าวใหญ่ ปลายเบิ่งเครื่องเบิ่งปลายเครื่องเพิ่นเบิ่งปลายไข่เพิ่นพี่น้องเนาะยางยางขออนุญาตยางนิดนึง
อย่างอีก
ขอเบอร์โทรขอเบอร์โทรนิดนึงเขียนให้หน่อยเขียนให้หน่อยมันหายแล้วตรงนั้น จะนัดจันหน้า จันหน้าจะพาไปกินกาแฟ สะดวกไหมล่ะเที่ยงประมาณเที่ยงเนาะ
พวกเจ้าว่าอยู่นี้บอกว่าราคาขึ้นราคาคือพวกค้าซื้อบ่ได้นี่แพงขึ้น
<laughs> บ่ควายแพงขึ้นว่าเอาขอขอเบอร์โทร ขอเบอร์โทรเดี๋ยวจะติดต่อ เที่ยง
ศูนย์หกสี่
เอามันเอาไม่ได้กำลังถ่ายทำอยู่จดให้ดีกว่าจดให้ดีกว่า เพราะว่าเครื่องเครื่องมือกำลังถ่ายทำอยู่
ศูนย์หกสี่เก้าสองศูนย์
อ่ะ อ่ะ คอยชมบทสัมภาษณ์นายห้อยจากเวียดนามพี่น้องผมจะสัมภาษณ์นายห้อยเสียหยางจากอ่าเวียดนาม ในเรื่องต่างๆเท่าที่เพิ่นสิให้ข้อละข้อมูลข้อละเอียดได้ <laughs> เสียหยางเพิ่นอ่ะ โอเคขอบคุณมากๆเดี๋ยวจะโทรหาเด้ออาทิตย์หน้าจันทร์หน้าเด้อ
โอเคโอเค
โอเคครับผมอ่ะมาเบิ่งควายใหญ่ต่อ แปดหมื่น เนาะเปิดไว้เนาะ แปดหมื่น บาทเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง แปดหมื่น โตบักใหญ่นี่พี่น้องควายใหญ่เพิ่นใหญ่อีหลีพี่น้องเนาะเบิ่ง อ่ะเบิ่งถ่ายเพิ่นต้นโตเพิ่นเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อขายพ่อพันธุ์ผมถอยออกมาใกล้ๆได้จังเห็นพี่น้องถอยออกมาใกล้ๆจังเห็นเพิ่นพี่น้องเนาะพูดอ่ะใหญ่อีหลีเพิ่นมาจากไสครับ กาฬสินธุ์ โอ้เครื่องในเฮ้านี่เครื่องในอุบลนี่พี่น้องเนาะควายใหญ่เครื่องในใหญ่ยักษ์ แปดหมื่นเพิ่นเปิดไว้เวียดให้เท่าใดแล้ว
เลือดให้เจ็ดหมื่นครับ
โอ้เจ็ดหมื่นมันเอาบ่ทันใดว่าเป็นว่าตัวประคอข้อไปเขียงมันใหญ่พี่น้องเนาะเอาเป็นพอขอกพอขายพอพันเวียดจมม่อม่อมยางกับจมว่าควายแพงว่าท่าน <laughs> ซื้อไม่ได้ว่าท่านแพงกับซื้อแน่เนาะมันย่ามมันถือกับมีย่ามแพงกับต้องซื้อแน่เนาะโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์เก้าหนึ่ง สามเจ็ดหก ศูนย์สามศูนย์ศูนย์อ่าเพิ่นมาจากเครื่องในโตบักใหญ่แปดหมื่นเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้เอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันพอผสมน้ำบานเนาะได้เลยพี่น้องใหญ่ยักษ์อีหลีของเพิ่นเอามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อ่ะอันนี้เบอร์โทรยางนี่พี่น้อง เบอร์โทรยาง อ่ะ สิโทรหาเพิ่นคอยติดตามชม บทสัมภาษณ์พิเศษนายฮ้อยเวียดนาม ในช่วงต่อๆไปผมจะสัมภาษณ์เพิ่นนัดเพิ่นสัมภาษณ์เนาะพี่น้องเนาะอ่ะอย่างต่อพี่น้อง มาเบิ่งของหอยนันหอยนันเหลืออยู่จังไดเนาะมื้อนี้พี่น้องเนาะหอยนันเหลือจังได หอยเอเหลือจักตัว นี่หกตัวหอยเอถืออยู่เท่าไหร่นั่น เฮ้หมื่นกับสิบห้าร้อย
หมื่นสี่พัน
โอ้หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแม่สาวเด้พี่น้องตัวนี้เป็นแม่สาวหมื่นสี่พันห้าร้อยหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเป็นแม่สาวหน่อย ของหอยนั่นของหอยเอเพิ่นตัวนี้เด้
ตัวนี้ก็สิใต้ห้องอยู่
เท่าไหร่เฮ้
ประมาณแปดเก้าพันนี่
โอ้ไต่หมื่นแปดพันแม่หรือผู้ผู้ตัวเนี่ยตัวผู้แปดพันพี่น้องตัวผู้แปดพัน
กันหา
หมื่นสี่ร้อยโอ้สองตัว
ก็
กันหากับชาลี โอเคซื้อไปเลี้ยงได้เลยแม่หนึ่งผู้หนึ่งอ่าสิบสี่กับแปดพันโอเคบ้านในคู่นี่เด้
กูนี่ตัวละ หมื่นห้าสามหมื่นก็ได้
โอ้สามสามหมื่นเนาะสองตัวสามหมื่น
มาลดลงมาอยู่สามรถ
โอ้ลดลดสามได้โอเคต่อได้สามหมื่นสองตัวเป็นสายเนื้อพี่น้องเนาะ สายเนื้อเฮ้ยคือคือตัวแม่เถอะตัวนี้
ตัวเมียน่ะ
โอ้ยตัวเมียตัวนี้
เขาว่าอย่างก็เขาว่าลูกอย่างก็ลูกเจริญเลย
โอ้เก่าเจริญเก่าเจริญนี่อ่าตัวแม่ได้พี่น้องตัวตัวแม่แต่ว่าคู่นี่สามหมื่น ต่อรองเอาต่อรองได้ ใส่ก่อนห้อยนั้นเข้าไปใส่ก่อน โอ้เพิ่นจูงไปทางพุ่นเพิ่นจูงไปทางพุ่นโอ้นั่นเด้นั่นเด้อ่ะเดี๋ยวสิไปขออนุญาตเพิ่นเด้อไปขออนุญาตเบอร์โทรนำเพิ่นอ่ะย่างไปหาหอยนั้นเพิ่นจูงอยู่ทางพี่เพิ่นสิเหลืออยู่จักโตมื้อนี้มื้อหานี่ท้ายถ้ำของเพิ่นไว้กับหอยเอเดี๋ยวสิมาเบิ่งทางพี่น้องพี่น้องเนาะอ่ะ ย่างมาย่างมาทางพี่พี่น้องเนาะ หอยนั่นกำลังปรึกษาหารือกันยังเนาะทางพี่ อ่ะมาเบิ่งเพิ่นพี่น้องเนาะ หอยนั่นปรึกษาหารือกันยัง กำลังวิจารณ์ยังอ่ะผมกำลังวิจารณ์ กำลังวิเคราะห์วิจารณ์นะ เซียน เออ กำลังวิจารณ์อย่าง <laughs> เซียนเซียนเพิ่นกำลังวิเคราะห์วิจารณ์ <laughs> ซอยกันวิเคราะห์ เอ้าทายละละซุ่มนั่นเหลือตัวนี้บาทนี่เท่าไหร่คู่นี้
กูนี่ว่าอยากสามหมื่น
สามหมื่นสองตัวโอ้ตัวละหนึ่งหมื่นห้าพันแม่ควายใหญ่เลยพี่น้องเนาะสามหมื่นสองตัวพี่น้องเนาะอันคู่นั่นก็สามหมื่นคู่น้อยนั่นก็สามหมื่นคู่ใหญ่ก็สามหมื่นเลือกเอาเพิ่นว่าเลือกเอาไปเบิดก็ได้เมาหอยนั่นมื้อนี้รถพิเศษรถพิเศษเพิ่นว่าเนาะอ้าวขออนุญาตบาทนี่
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปดหนึ่ง
หกสี่หกแปด
หกสี่หกแปด
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง เอาไปขุนเอาไปต่อยอดใหญ่ๆโค้งสร้างได้เลยพี่น้องเนาะสามหมื่นเปิดเปิดไว้สองตัวพี่น้องเนาะกับชุดนั่นพี่น้องเนาะชุดนั่นของหอยนั่นผมถ่ายทำมาแล้วพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจโทรมาเบอร์นี้ได้ควายไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะเอาควายไปเขาคอเขาฟาร์มอันนี้แม่ลูกลูกตู่พี่น้องเนาะแม่ลูกเขาจักบาทนี่ เฮ้ยแม่ลูกเขาจักบาท
หมื่นสี่ลงมาหมื่นสาม
โอ้ โอ้โอ้เพิ่นกำลัง เปิดไว้หมื่นสี่เตาลดลงมาแล้วหมื่นสาม เออลูกแม่ตู้ ตู้กาบินลูกสาวบ่ โอ้ลูกสาวเพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นลูก นี่ลูกสาวเพิ่นหมื่นลดลงมาแล้วเหลือหมื่นสามเพิ่นว่าพี่น้องเนาะอ่ะนี่คือราคาควายเพิ่นเปิดไว้เนาะเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาต เบอร์โทร
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกเก้าหก
หกเก้าหก
สองสองห้าหนึ่ง
สองสองห้าหนึ่ง สิบสามบ่เปิดไว้ สิบสามเปิดไว้แล้วพี่น้องถ้าจีเพิ่นห้องสิบสี่บาทลดลงมาสิบสามแล้วลดแล้วตามระยะเวลาเนาะโอเคโทรมาแห้งเสียรถอีกว่าจักโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผมอ่ะนี่คือราคาควายเพิ่นพี่น้องเนาะบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องออกมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านจังหวัดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนน้องพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลเขาจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยเจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะร่ำรวยมื้อนี้สิบหกเนาะพี่น้องเนาะเลขออกมันหมานกันสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ